ยามดี วันถอดวันแมด วันเหยาวันดงวันหงวันหาง วันสตางมือแมด มาจู้จอดทอดถึงเข้าห้าสาตกาแทงมือหนึ่งวันหนึ่งอาคิงอาคากาละ สมัยยายามเดี๋ยวในเป็นวันเหยาวันหลงวันหงวันหาง เป็นวันสตางมือแมดปีศาสนาคำ โกตมะคำพลาเป็นเจ้าเฮาคาเสียงกะยาวสองเหง ห้าปากไปหกสิบหกวาเข้ามาในห้องต้อง เดินหา ไหวลงใน สามวันสี่วันตันเจคณีมาในเป็นวันที่ สิบเก้า <coughs> เดือนสามกลา เออเดือนสามกลาเดือนมาดเฮาสปวุนจุ่มอุยานาสังวระ เมื่อว่าวันที่สิบแปดในได้จ้าหอดถึงมา เวียงเมืองไต้หวัน เมืองกัวมินตังเมืองไต้หวันที่ไหน ได้มาเมตตากรุณาปันหมู่ปีจุ่มน้องพี่น้องไต้หวันพี่น้องไต้ พี่น้องมันพี่น้องเขพี่น้องกาลาพี่น้อง ฮกเกี้ยน เป็นคนเจ้าเมืองเขฮกเกี้ยนมาอยู่เกาะหุน เมือง ไต้หวันที่ไหนลูกใจอาหมิงลูกใจ ลูกใจอ้อยปอลาแม่นางปอมนตีหมู่ปีจุ่มน้องปอยอด ปอยีปอแอนเขากูโก้กูก้น ตั้งเจ้าปิงยาเจ้าขันทีนี่ก็อ่อนกันมาปิ้วศาสนามาเมตตา กรุณาปันพี่น้องเมืองไต้หวันเฮาเจ้าค่ะพี่น้องเขนี่ก็ เออเขาก็นับยำได้แต่ว่าว่าเออสัง เขาเป็น เออเป็นนับยำภาย พระราเป็นเจ้ามหายานาเสตานี่ก็ ภายพระราเถรวาทาเฮานี่ก็เขาก็นับยำได้แต่ว่าว่า หลายว่าเขาเป็นพระราสูเดียวกันว่าเถรวาทมหายานะ วัจรายานะ เมืองทิเบตเขาเมืองปุถานเขาเมืองสิกิม เมืองลาดักเขาจะไหนนี่ก็ เป็นอันเดียวกันเป็นนับยำพระเป็นเจ้าโคตมะสู่เดียวกัน จังว่าเป็นอันทอดอันแม่เต้ๆเฮาได้มาเมตตากรุณาปันหมู่ปีจุ่มน้องพ่อแม่สาธกาเขา เป็นอันหุ่มจมเต้ๆว่าว่า พี่น้องไต้หวันเนี่ยเขาใจเอาหน้าเอาตา เขาเอาน้ำเจอ เออไต้เฮาเต้ๆว่าว่าเฮามาที่ไหนนี่ดีอ้ำเอาน้ำเจอเขาหนาที่เรียกว่านั้นเนี่ย เฮาได้สิ่งกะกาเฮือบินเฮาก็ได้สิ่งกาเฮือบินนี่แหละมาเนี่ยกากินกาย่ำกาอยู่กาไป การถกากา ตั้งกินตั้งย่ำนี่ก็เลี้ยงหลูปูเสือปันเฮานี่ปล้นปเหลือ เลี้ยงแผวลูกศิษย์ตาแปเลี้ยงแผวคู่ว่าปวนจุ่มเลี้ยงแผวเจ้า เอ่อเจ้าลูกปิญญาเจ้าลูกขันทีสีหน้าใส่สีหน้ากว่าเฮา เยาซ้ำลูกศิษย์ตาแปก็ปันเอื้อมปันกันเหก็ เออปฏิมาสอนเป็นเงินเนี่ยอ่านนับหลายล้านเนอะอันเขา หลูต้วยหลูหันลุ่มลาเฮา ตะกาเฮาเนี่ยก็เออเป็น ตาเราปานเป็นสัตถิสัตเทหลายก็หลายคนเสียก็เหลียวเขาจอยกันกำแถมกัน เอากันว่าป้ากันเป็นเมืองเข เออ ก็เม่นตังเมืองเขก็เมืองไต้หวันนี่ เล็กเสตานี่ก็ง่ายๆน้ำเจอในเหี่ยวเหมือนเจ้าเมืองเขหลง เหมือนเจ้าเมืองเขหลงเมืองเขเมืองจีนหลงเฮาก็เป็นอันเดียวกันเป็นพี่เป็นน้องกันพวกกับคุณหอคำขวางตี้กูปอกได้เป็นอันเดียวกันเนอะพอกับคุณหอคำกูปอกได้ เป็นอันเดียวกันเป็นเมือง เป็นเมืองปีเมืองน้องกันเป็น กุนนั้นนี่ก็เป็นคนเมืองเขียนลงเปิ้นก็นับยำเป็นปีเป็นน้องกันก็กะ ยามเหลียวในนี่มัน เป็นเข้าขิงการวันการเมืองมันเปียกเปิงกัน แต่เฮาห้องกูว่าเป็นเขตเผือกนั่นเด้อ เป็นเขตเผือกเขตเหลืองนั่นน่ะเขตเผือกเขตเหลืองนั่น มันมันไปมากับปานกอมมิวนิสต์ คอมมิวนิสต์กับปานเหมาเจ๋อตุงที่มาไป มาอยู่ที่ไหนที่ไปมาอยู่เมืองไทยเมืองไทยเขาก็ ลอยแม่สลองเขานั่นนายพลตนเขานายพลหลุยเขา ฉะนั้นที่ลอยแม่สลองนั่นขึ้นไปมามาเอาเมไตเขาก็นำเนาะเออเอาเมไตเขาก็นำก็เม่นตังเขตเผือกเนี่ยนะ เออเมืองพงเขาเนี่ยก็เป็นเมืองเขตเผือก เมืองเขตเผือกมากินตีน้ำลิ้นน้ำปากค้าในกูปอกเป็นเวียงเขอ่อนเป็นตับเข เจ้าผ้าหลวงป้าหนึ่งในชื่อว่าเจ้าผ้าโหสัน เจ้าผ้าโหสันก็มาตายตกน้ำของตีตา ตีตาน้ำลิ้นปากค้าน่ะ ที่จำทัด ที่จำทัดเสาแปดสู่จำทัดอัน เอ่อจำหอน้ำจำหอน้ำของเขาจำหอหอ หอสามสามจันตีเจ้าลูกขันทีเขาอยู่นั่นนะ เป็นตานั่นกำเลียวอ่ะเออเป็นเป็นห้องน้ำลิ้นปากค้า เจ้าผ้าโหสันเป็นเจ้าผ้า เจ้าผ้าเขเหลืองเจ้าผ้าเขเผือกเนี่ยมาตายตรงน้ำของที่นั้นเนี่ย เขาเจ้าปู่จุ่มก็มาส่งเมตตาปนมาแผ่ววันแผ่วเมืองเขา ย้ำเดี๋ยวนี้ก็เหมือนอันเดียวกันเขลงนี่เขอ่อนภาษาก็ผิดแปลกเปื้องกัน กินเขาก็ชื่อฟันก็ชื่อฟันเหมือนกันกว่ามาก็ว่าเหมือนกันอันเราก็เหมือนกัน ก็กระย้ำเหลียวในลองใจลองอยู่ลองเศร้าลองหลอดแล้วเซาขอเขาเนี่ยเขาบอกเขาก็หลอดแล้วเซาขอมีธรรมดาก็เขาตัดตัด ใจเงินเขาตัดตัด ภายเมืองอเมริกันเนี่ยสมกรรมมาแถมเขา มาจอยมา โดยนี่ก็เป็นอันเดียวกัน ฉะนั้นว่าเขียนลงว่าเขียอ่อนเป็นพี่เป็นน้องกัน เออเป็นอันเดียวกันมาใต้มาเขมามันกุภาษาเฮาเจ้าปบนจุ่ม มีเจ้าเมตตากรุณาเพ่งเพ่งกันเสียแลเจ้าหอดแผวมาเลยมาหอดตีในนี่ได้แปดปีอ่ะ เลยมาหอดเมืองไต้หวันนี่ได้แปดปีปีในนี่ก็อาสักแก่เท่ามา อาสักได้อยู่ หกสิบสอง หกสิบสามปียาวเท่ายาวเตได้มาเมื่อละแทงกลมจมูไล ก็ได้มาเมตตากรุณาปันพี่น้องไต้หวันเขาก็เป็นอัน หุ่มหุ่มจมจมเตเตว่าว่าลองมวยช่วยด้วยหันเล่งเขาเล่งน้ำ ตัวอ่อนเฮากะไว้พาลาอ่อนเฮา กะเล็บวันเล็บเว้งนี่ก็หาที่ว่าเมียรถกานี่ก็เอากาขันเยอะ เป็นการรถเบนลง กาเป็นสิบล้านเศร้าล้านมาขี่ปานเฮา มาหับมาตอนเฮาย่อซ้ำเรือเสนั่นหอเฮิรนเขาเนี่ยก็อาปันเฮาเออ อาปันเฮาอยู่อาปันเฮาเศร้าแต่มีเผยก็เจ้าเฮิรนแขกเปี้ยเจ้าเฮิรนอ่ะ มีเฮาเปิ้นมาปล่อยไว้เสียก็ พอดีใครโขเพื่อเขาเป็นแขกเปี้ยเจ้าเฮิรนอ่ะเจ้าเฮิรนได้ไปเป็นบ่ เพิ่นก็กินข้าวเปิ้นอาปันเฮาเปิ้นเปิ้นจำตัวเจ้าเฮา เฮาที่ลักโคเปิ้นหือเฮาที่เอาอย่างเปิ้นเปิ้นจำตัว เปิ้นอย่างตัวเลิกตัวตื่นเฮานั่นน่ะน้ำเลิกน้ำตื่นใต้เฮานี่เป็นเนื้อไว้ที่ซื้อห้ามซื้อที่โยห้ามโยเนี่ยเปิ้นจำเจ้าเฮาน่ะเปิ้นปล่อยเฮาไว้โคเงินโคคำโคหอโคเฮิรนเปิ้นนี่ อ่านหัวพันล้านมันเด้ออ่านหัวพันล้าน มีเผียวป้ายป้ายดำป้ายกัดดำซื้อรถซื้อกาซื้อหางนำดูใจเงินเอากัดดำกันเนี่ยก็เปิ้นปันมาหลายหมดอ่ะ อันนี้ดีอ้ำเต้ๆนะดีอ้ำ เต้ๆทูๆสั้นๆเต้ๆ เออเจ้นี่ก็เป็นตะกาหลวงเฮาตั้งตะกาหลวงปอ เจ้าเฮิรนได้ลืมชื่อมันนั่นจังว่าเฮอปกาชง เอ่อตาชงในหมวดลืมชื่อมันก็ เป็นปอปอตาเล่าปานตาเล่าปานนั่นเป็นเป็นก้นหลงเป็นเสถียหลงนั่นน่ะเสถียหลงเมืองเมืองเกาสง มาหับมาตอนเฮาแต่แต่ว่าว่าเป็นอันหุมันจม จะนานเนี่ยบารมีครูบาปงมุจุมเนี่ยมันจะกินกับเมืองพงไว้ มันจะเป็นเจ้าเมืองพงไว้ จะจะว่าเป็นเมืองเจ้าเมืองมันไว้ ในโลกกัมพาทั้งเสียงเนี่ย มาเมืองอินเดียเมืองปูฐานเมือง เนปาล เออเมืองเขเมืองมานเมืองไทยเมืองยน เออกุตะกุตีในโลกกัมพาเนี่ยเปิ้นก็นับยำเฮาเฮาก็นับยำเปิ้น เออเฮาก็มีเจ้าเมตตากรุณาเพ่งเพ่งกันเดี๋ยวนี้อินดูเขาหนาเงินคำนี่หาง่ายน้ำเจอคนนี่หาหยาบ มาเอาน้ำเจอพี่น้องไต้หวันจำอกจำเจอเฮาไต้เฮาก็มาจอมกันทั้งสิ่งห้าสิบแปดก็เออห้าสิบสามก็อยู่ลืมกะ เออมาจอมกันทั้งเสียงนี่มาเอาน้ำเจอพี่น้อง ไต้หวันเดี๋ยวเขาย้ำเดี๋ยวนี้เขานับยำกูปอกเขานับยำมหายานะ มหายานะนี่มันก็สมมาเอาลูกเอาเมไรว่ากินข้าวคำไรว่า เอาเจ้านั้นเจ้าไหนได้ว่านี่อย่าไปว่าข้างเปิ้น อาโลมหายานะนี่ก็ง่ายๆเขาก็ เฮ็ดเฮ็ดว่าเขากินใจหมดเด้อ เออกินใจกินเจหมดอ่ะเขากินเนื้อกินปลาเหมือนตุผ้าเมืองเฮา เขากินเนื้อกินปลากินพักใจพักเจมาตั้งแต่เพราะว่าถาโหยนี่ก็เฮ็ดบุญเจ้านี่ก็ตอดปอตายอ่ะ พอกินเนื้อกินปลานี่เปิ้นดึบทักซิกกำเดียวอ่ะเปิ้นเปิ้นกินเนื้อกินปลา เขาเป็นมหายานะนี่เขานับยำ อลองพระลาเป็นเจ้าพระเมกวนอิมมหาโพธิสัตว์นับยำ พระลาอลองพระลาเป็นเจ้าในนำนายสุไดป้าเออเป็นอันจอดอันแม่เต้ๆว่าวางเขา เป็นวัดเป็นจ้องเขาก็หาหาที่ว่าเมียเป็นเงินเป็นคำอ่านเป็นร้อยล้านพันล้านมันมังมังวัดมังจ้องในสั่งเป็นแสนล้านวะ อาโลสั่งอย่างสั่งหลงจ้อง พอแต่ไม่เอาจอดจอดเจ๊เจ๊ในแต่สิบเดือนก็เอาจอนเจ๊ไรวัดจ้องเมืองไต้หวันเนี่ยนะ เฮามาตีถอดตีเม็ดเมื่อในเขาไว้วัด จ้อง เอ่อจ้อง มาจูจ้องมาจูที่หิมน้ำทะเลหิมน้ำปังหลายนั่นก็เป็นจ้องมาจูในเป็นจ้องเจ้าแม่ เจ้าแม่จำน้ำทะเลเนี่ยก็ย่างตีนั่นก็ไว้ก็หยาดน้ำปันจ้องนั่นก็เลยเหงเจ็ดปากปีวะ เห็นเหงเจ็ดปากปีไปง่ายๆเฮาก็ไว้ก็หยาดน้ำมาเมื่อไกล ยอก็ซ้ำเลยกับเมตตากรุณาปัน พี่สังสัตว์คนพี่น้องทั้งหลายเมื่อไว้เมื่อสากตะกุตี คนทั้งหลายก็เป็นอันหุ่มหุ่มจมจมปิติเนี่ยสักเต้ๆว่าวะฉะนั้นเนี่ยเฮาหาสาตกะ อย่าไปเจกเจออย่าไปเจกเคอ เจอจัดภาษาศาสนาในม่านตั้งมาจอมกันตั้งเสียง เฮาเป็นอันเดียวกันไต้ก็เป็นไต้เขอันเดียวกันพี่น้องเฮาสัตวาในโลกัมผาตั้งเสียงเป็นพี่น้องกันตั้งเสียงอย่าไปแจกอย่าไปแพ้เป็นของเก่าว่าเป็นของเมื่อเป็นนาดินเก่านาดินเมื่อว่าเป็นเมืองเก่าเมืองเมื่อว่าเหมือนเจ้าเมืองมันเฮาแค้น แค้นหนาเย้ายามเดี๋ยวนี้แจกแจกเพเพกันว่าอันนี้เป็น นาดินปลองว่าอันนี้เป็นนาดินโกกังอันนี้เป็นนาดินขังว่านาดินเขว่านาดินไต้ว่านาดินมันว่าอันนี้อันนาเนี่ย ดีแจกดีเพเย้าดีเป็นอันน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ดีฮักดีเปียงกันฮักห่มจมตอนกัน สัตวะเกิดมาในโลกามีลองทุกขะเหมือนกันแต่เย้าทุกขะตั้งแต่วันเกิดฮอดวันตายลองเกิดก็ทุกขะลองเฒ่าก็ทุกขะ ลองเจ็บก็ทุกขะ ลองตายก็ทุกขะ ลองโศกะจีจูหนึ่งขีแหนงห้องให้ไม่เลิด อืดคำคอก็ทุกขะแต่เย้าสัตวะทั้งเสียงเกิดมาในโลกา มีลองทุกขะเหมือนกันทั้งเสียง เออฉะนั้นเฮาได้มีเจอหักกันเปียงกันเงินคำในหาง่ายน้ำเจอก้นเฮาในหาหยาบหรือมีน้ำเจอดีต่อกันหรือมีถาดน้ำ ถาดน้ำเจอ ถาดเมตตาถาดกรุณา ถาดมุทิตาถาดอุเบกขา เออเมตตาอย่ากรุณาอย่ามุทิตาอย่าอุเบกขาอย่าหรือมีเจอมุทิตาหุ่มจมจอมเปิ้นเนอะ คนเฮาในป้อมมีเจอหุ่มจอมจอมเปิ้นขี้เกียจเฮตาเปิ้นหันเปิ้นมีเงินมีคำนำมีเกี่ยวมีเสียงนำ มีอุกใจยตนานำขี้เกียจเฮตาเปิ้นอิจฉามัสริยะ มีตั้งแค่ใดใครมีซ้ำหมอหาหมอเฮ็ดซ้ำกะจนกะเก้ากะสุกกะลักเอาโคของเปิ้นจะในเน่มดี จังว่าเฮามีเจอหลีเจอเมียด เฮาฮักเปิ้นเปิ้นก็ฮักเฮาเฮาหุ่มจมเปิ้นเปิ้นก็หุ่มจมเฮา <coughs> เฮาเมตตาเปิ้นเปิ้นก็เมตตาเหนือเฮาเฮาอินดูเปิ้นเปิ้นก็เปิ้นก็อินดูเฮา เฮามีใจดีต่อเปิ้น เปิ้นก็มีใจดีต่อเฮาเฮาซื่อโยต่อเปิ้นเปิ้นก็ซื่อโยต่อเฮาสัตวะในโลกาลงในถ้าว่าคนน่ะสัตว์นี่ก็กันน่ะหมาแมวเนี่ยเพราะไว้ใจดีใจหวานเนี่ยหมาแมวเนี่ยไว้ใจดีเนี่ยแหละ หมาแมวที่เฮิรนเปิ้นยังไปมาอยู่เฮิรนเฮาน่ะเฮายังได้เลี้ยงได้รู้น่ะว่าสัตว์ว่าคนไผ ก็โกตายไผก็ใครก็อยู่ที่กัดที่เย็น ที่กัดที่เย็นมีแต่ละเผอก็ใครอยู่ที่นั่น เมืองไต้หวันน่ะเป็นอันกัดอันเย็นเต้ๆซ้ำสาเต้ๆยาวมีลองเหลือลองไม้สัง ก็กำมันจะเป็นคอมมิวนิสต์เหมือนจึงเมืองเขลงเมืองเขลงนี่เป็นคอมมิวนิสต์ มีกา เอ่อปะเฒ่าเหมาเจ๋อตุงก็เดี๋ยวก็เป็นเจ้าวันเจ้าเมืองน่ะอุบเอิงหมดๆนะเมืองเขลงในเยอะหรือเมืองไต้หวันนี่สิบตบย่อ เออยอก็เมืองไต้หวันนี่แต่เล็กอีกนึงคนตั้งเมืองนี่ก็ที่มีหมอก ชาวสามสิบล้านก็บ่มีนำ ยอก็เป็นเมืองกัดเมืองเย็นเมืองศาสนาพุทธภาษา ศาสนาพระเป็นเจ้าเฮืองเมืองสาเถรวาทเต้าก็มีอยู่อีกอีบ่มีนำ จองวิปัสสนาก็มีจองกรรมฐาน มหาสติปัฏฐานสี่อันตะเปเจ้ามหาสีสยาตอนี่ก็เมืองมันนี่ก็มาตั้งจ้องกรรมฐานไว้หลังหนึ่งเฮายามมือปอกหนึ่ง ฉะนั้นเนี่ยเฮาขาสาตกาลุฮักกันเปียงกันเฮาหนังกันฮักกันพติมาฮักเฮาเฮาหนังกันช่วยเหลือกันพติมาช่วยเหลือเฮาเฮาหนังกันกำแถมกันพติมากำแถมหรือมีเจเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเหนือกันมีกายกรรมเมตตาวจีกรรมเมตตามโนกรรมเมตตาเหนือกันฮักกันหุ่มกันอินดูกันช่วยเหลือกัน กำแถมกันสัตวะทั้งหลายก็โกลองทุกขะเหมือนกันทั้งสิ่งพระเป็นเจ้าเฮาว่า มีทุกขะก็ยาวปอเป็นมามีทุกขะก็ยาวอันตังเป็นอยู่หรือสิทุกขะมีสังแทงในโลกาลงในสัตวะทั้งสิ่งเกิดมาทุกขะเหมือนกันทั้งสิ่งจังว่านามารูปังอนิจจัง นามารูปังทุกขังนามารูปังอนัตตา นามรูปนี่ มันกึม นามรูปนี่เป็นทุกขะนามรูปนามยุบนี่มันเจ้าของเฮา ปันเท่าก็เท่าปันเจ็บก็เจ็บปันตายก็ตายเหมือนจึงเออเฮาจะปอมุจุ่มย่ำเดียวในก็เท่ามายาวเกี่ยเนื้อเหือโตเกี่ยวก็วางกังก็ตุบเนื้อเหี่ยวนางยานพอเท่ามาก็ขี้หูนาขี้ตาขอเท่ามาก็ใครหูนาหูหลังสี่สิบลืมนาห้าสิบลืมหลังพอเท่ามาสัญญังยัง สะสะสมาหูสังพอเท่ามาสัญญังยังกินเขาเย็ดเสียหูนางมานั่น เท่ากะติเตียวจะนานเฮาจมหนาเลยมาเมตตากรุณาปันพี่น้อง เมืองไต้หวันกำในนี่เฮาได้นำเม็ดเงินคำเนี่ยบ่รู้เฮาอยู่เมืองไทยเฮาก็ไรอยู่เมืองมันเฮาก็ไรเงิน เออเงินเข้ามาในน้ำหนาเรื่องหนาเอาตีแล้วเอาจอกเลยจริงเลยได้หมดอ่ะ เออจี้น้ำก็เป็นน้ำจี้ไผ่ก็เป็นไผ่ เออเงินคำในหาง่ายหนาน้ำเจอก้นเฮาในมันหาหยาบ ยามเดี๋ยวในเฮาเป็นอันเดียวกัน เถรวาทะมหายานะ วัจรยานะในเฮาเป็นอันเดียวกันกับไม้พละก็มันเปรียบเปิ้นกันเฮาว่านะโมเขาก็นะโมจอมกันน่ะเหมือนเจ้ามันนะโมไตซื่อไตปุยเกี้ยวโขเกี้ยวหลังกว้างใต้เหลียงกั้มกวนซื่ออิมโพสักน่ะเมืองมันก็สมนะมองก็ มาเขก็สมนะมองก็ ไหลเขามอกันมาที่ๆนั่นนะ <laughs> พอเขมายากันแล้วมอช่องช่องช่องแช่งแช่งแต่ก็ เมื่อมันก็ไปไม่มายากันก็มอช่องช่องแช่งแช่งกันนั่นน่ะ นะโม นะโมตัสสะ ไตยสมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเป็นอันเดียวกันหมดอ่ะ เป็นพระราชเดียวกันในเฮาเกิดมายาศาสนาพระเป็นเจ้าโคตมะเฮามีส่วนเฮามีมันเฮามีกุศลเยอะ เออบุญเยอะกรรมมากบุญค่ากรรมแห้ง เออซี่ภาวะกรรมทอกนอกภาวะกรรมส่งบุญส่งปรัมปราเหมือนจัดแสนปันในการดีการเมียด การตาหน้าการศีลการภาวนาไว้เย้าในเฮาจะได้เกิดมอบมายาศาสนาพระเป็นเจ้าเนี่ยดูไว้เจอกัดกัดเย็นเย็นกำมันว่าเอเอเซเซเนี่ยเอออย่าไปเลือดอย่าไปไหม้ คืออยู่มัวมัวอยู่ลดลดแล้วแล้ว มัวอยู่ลดแล้วเสี้ยวของเผอมันอย่าไปมีเจอ โลภะกิเลสาโทสะกิเลสาโมหะกิเลสามานะ ทิฏฐิใจเพียนสูง จะมันมานะอิสามิสริยะจะได้อย่าไปปันมี หรือว่าจะกัดกัดเย็นเย็นยุ่มยำนับถึงที่กุงกุนหมุนเงา พลาเมียตลาเมียสังขาเมีย กุงอนันตหาปาอย่าไปลืมปุถะกุงโนอานันโตธัมมะกุงโนอานันโต สังฆะกุงโนอานันโตมาตาปิตุกุงโนอานันโต อาจาริยะกุงโนอานันโตปัญจกุณังอังวันตามิสัพปตาเนี่ยติเลยไว้เลยสากูเจ้ากูคำในเฮาจังได้กัดได้เย็นโตซ้ำสาเจอซ้ำสา โตกัดเย็นเจอกัดเย็นหลอดพ้นเสเพเขนกุงกุนหมุนเงาปเมเฮากุงกุนหมุนเงาพระลาเมียตลาเมีย สังขาเมียสัสมาเมียเท่าไหน นับไหลไข่มยากุงกุนหมุนเงาเนี่ยอย่าเลย เอออย่าเลยต้องผ้าอย่าเลยนางดินเมือง เอออย่าเลยนำสมุทรตลาสีแม่กุงกุนหมุนเงาพระราตลาสังขา ศาสมาปแม่เนี่ยอย่าเลยลูกลอยเสาเมืองมีสังมาเตียงมาหนึ่งไหลเนี่ยพอหมอไว้หมอสาหมอไว้อ่อนน้อมก้อมจูในเฮาจังได้ดีได้เป็นก็ยินซ้ำสาเพราะเถิกตายก็มตายเถิกเป็นก็มเป็นเถิกลูกก็มลูกกุงกุนหมุนเงาพวกสุ่มหลุมงำเฮาเหมือนจึงจองที่คำนี่สุ่มงำเฮาไว้แต่เส ตาปานกะตั้งเนอไปตั้งเนอนี่ก็ผีก็หยุ่มยำก้นก็หยุ่มยำผีก็เมตตาก้นก็เมตตา สัตวะก็เมตตาเฮ็ดอันเดียวก็เป็นอันนั้นว่าอันเดียวเป็นอันนั้น ว่าเงินก็เป็นเงินว่าคำก็เป็นคำว่าแก้วก็เป็นแก้วว่าเสียงก็เป็นเสียงเป็นคนมีศีลมีธรรม มีกติสัจจะมีเจอเมตตา เป็นคนมีเจอฮักเจออินดู เจอจาติภาษาศาสนา เจอจาติภาษาศาสนาไต้เฮาขึ้นอย่ามาสูงเจอจาติภาษาศาสนาเปิ้นนี่ก็ เอ่อนอกภาษากูเมียวมาพระเยซู มุสลิมเขาพระฮินดูเขา พระมุสลิมเขาพระเตาเขาเจ้านั่นนี่ก็ เออเป็นอันเดียวกัน อ่าอันสอนเขาตั้งนิพพานเนี่ยมีตีในพุทธภาษาศาสนาเขาก็สอนตั้งนิพพานเนี่ยมีในพุทธภาษาเขาก็ให้เขาหลูกเกี้ยงกำจอมข้อสั่งคำสอนอ่อนดีพระเป็นเจ้าเขาอย่าไปเลือกกรรมพระเป็นเจ้า ยามเดี๋ยวเนี่ยพระเป็นเจ้าห้าสู่ก็พ้นก็เย้าสี่สู่เย้านิพพานก็เย้ากึดพระอริยเมตเตเทียงสิบล้านปี พระอริยเมตเตยาติปปังปังมาในโลกาตั้งนาแทง มาสอดเฮาในพอเฮามีกุศลมีบุญก็ได้เลยหันนา อลองพระเป็นเจ้าอริยเมตยาเจ้าใน เออจะนานสู่เก่าเฮาห้าอย่าไปอยู่ประมาทะลืมหางลืมโตหิมเอาเข้ายามมีกามีขันอ่อนกันลั่นกันตันเจ้าแทบตัดหัดหานเหตุการณ์ดีการเมียดการตาหน้าการศีละ การภาวนา เออเฮาก็ ใส่แห้งเปียงอย่างเหนือสัตวะทั้งสิ่งทั้งหลงทั้งหลายอะไรกัดใจเย็นผีก็เลยซ้ำสาก้นก็เลยซ้ำสาผีก็เลยกัดเย็นก้นก็เลยกัดเย็นหลอดพ้นเสียยังเพ่เข็นทุกขะในโลกาสัมสลาลงในอะไรกัดได้เย็นอะไรพ้นทุกขะทั้งเสียงเนี่ยอ่อนกันขัดเจอสายแห้งแก้งกำอยู่จำศีลกินจำตะลาอย่าไปเป็นก้นวายหยาบเลยหับโคนักลักอ่ำร้อนหนึ่งเสือใหม่ซ่อนตั้งในอ่อนกันมีศีลมีธรรมมีตะลาศีลสมาธิปัญญา ศีลานี่มัน เอ่อมันจุนเปียดเอ่อมันจุนเปียดกิเลสอันหยาบมันเอ่อสมาธิในซ้ำมันจุนเปียดกิเลสอันอย่างกลาง ปัญญาในซ้ำจุนเปียดกิเลสอันเอ่ออันเป็นอนุสัยยะเป็นสัญญาเจนตลาออกกา ฉะนั้นเฮยมีไก่ใจกัดใจเย็นฮักเฮียงเปียงอย่างเนื้อกันอินดูเนื้อกันมาพี่น้องไทยวันพี่น้องไทยพี่น้องไต้พี่น้องมันพี่น้องเขพี่น้องกะลาพี่น้องภาษาตั้งเสียงมีเจ้าเมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขาเนื้อกันเหตุการณ์ดีการเมตกันกุศลจำกันกูจัดกูปันกูภาวะเหตุการณ์ดีการเมตแก้งกำจอมเส้นตั้งห้อยตีนพระเป็นเจ้ามัชฌิมาปฏิปทาตั้งสายกลางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ พอเฮาแก่งกำจอมข้อสั่งคำสอนพระราเป็นเจ้าในก็เฮาก็เลยลีเลยเป็นกันเย็นซ้ำสามเมืองก้นเมืองผีถึงดีนี่ป่านกูก็กูก้นเจนนั้นในรัฐเลยห่อเลยยอดเทศนาปันอวาตากาถาหุมจมจอมพี่น้องไต้หวันกันในหนึ่งในก็แค่ต้องหุมจมจมจอมพี่น้องใต้พี่น้องอันมันตกข้างอยู่ในเมืองไต้หวันนี่ก็นำเตะที่ในจ้าเมืองเมืองไทยนานยาซ้ำที่เมืองไทเปกะฮอตลาปันเสียวปอถึงมาวันที่ยี่สิบสี่แต่ได้จะบอกขึ้นเมืองเมืองเฮาเมียตาปันปีสังสันคนแทงเจ้านั้นให้ได้อยู่ดีกินหวานกระเดียนซ้ำสานาย่อกาเพกังหยานกังตั้งเจ็บอย่าไรตั้งขยามีตั้งอำดีสันเปิงเมืองขวาตั้งดีสันเปิงแมงกะลามีมาจะมันเป็นเขลงเขอ่อนเออพี่น้องเขเหมาจื้อตุ้งเขาเป็นเป็นเขเออไต้หวันเป็นเขโกเมนตังเขานี่ก็อย่าไปพิษอย่าไปม้อกันฮักกันเปียงกันอินดูกันเมตตาเนื้อกันเออเลยกัดได้เย็นนั่งเผามันอยู่ดีกินหวานก็ยังซ้ำสาเออเลยพ้นทุกข์ถึงสุขทุกขะพ้นทุกขะในวัฏสัมสระทั้งเสียงเฮอได้หอดถึงเว้งเต็งเขมานิปานาเสื้อสาลีลงงห้างกูเจ้ากูป้ากูโก้กูก้นกาฮอดไปกระจูไปฮอดเว้งคำหานิปานตึกจงสารอยู่ในโลกาสามปางลงในก็เกิดมาเป็นก้นให้ได้เป็นก้นดีเกิดมาเป็นผีให้ได้เป็นผีทอดผีเมียเธอได้ออกแมงทางซาเธอได้อยู่ด้วยอายุวันนาสุขะปะละปฏิภาณะอาโจกิงาปาเปวะเปจุงกุเจ้ากุเมียวกุสัมกุเปิงอาเจมลอกกิวจาลอกกุตะลาจาเต็มทนมวนเจอเพอเพอมันมันอ่อนกันเป็นยิ่งอาสานีใจอาสานีเป็นมนเจ้ามนจ้างอาสานีสร้างปรมีสิปามีตานาปรมีศีลาปรมีเนคขมาปรมีปัญญาปรมีวิริยะปรมีขันติปรมีสัจจะปรมีอธิฐานะปรมีเมตตาปรมีโอเปกขาปรมีสามสิบจุกีตังมีปิยันตังผ่านเลปะเลกังไก่ไก่มือไข่พระตุรถซอมโนเสยจืนปังกระโจปรมีเฮาเจ้าข้าไปเป้จงทนเลยมนจอมตานาศีลาจากาปิญญาวิริยะหิริอตปะจังจึนเขาจางง่ายพระกันคมปวะปรมีเฮาเจ้าข้าไปว่าจงทนเย้าให้ได้มนจอมคุณเนเจตันเขาว่าจาจากาเลยจับจอมหอมไป เฮอลุงกงมังสังพอต่อตัดลัดเดือจอมหัวนิปานหอดถึงมากยานพยานอมันตีเต็งเวียงเสียงเวียงคำสนมาคาคำติกัดติเย็นกูโก้กูก้นกูขุนกูนางกูเจ้ากูปาสกำเลยตานอนิปานาสาพิจยอตุตนคำเจ้าคูวานากำตลาสามเยิงโกไลเปิงเพศกว่าอาธรรมาสังเยิงเครื่องในให้หมดจางโตขาจังก็หมังโคไฟให้ไหลทวนสามถาวนตนาก็มยอย้อนกันต่อไว้ที่เขาที่ขายุโกจตาโลธรรมวัฏันติอายุวโนสุขังพลังยาวนิปานังปะละมังสุขัง นะโมอามิทอฟอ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 อามิทอฟอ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 โอมานิเปมิโอมโอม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 มานิเปมิโอมมานิเปมิโอมโอมมานิเปมิโอมโอมมานิเปมิโอมโอมอาเลปจานาติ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  จานาติโอมอาเลปจานาติโอมอาเลปจานาติโอมมุนีมุนีมหามุนีสัจจมุนีสวาหะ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 善哉善哉善哉祝福福光普照功德无量，身体健康，万事如意，平平安安，顺顺利利，恭喜发财发财，到天堂到涅槃。南无阿弥陀佛，南无阿弥陀佛，南无阿弥陀佛。感谢大家，感谢大佛爷，南无阿弥陀佛。伊玛乌我萨拉桑给那瓦他耶达，耶稣杰瓦图杰苏摩达。
印度。